mpl
Hey. Shout out to Mac Miller and J. Cole, you make me dream and all the song you make it take it on my head to keep the breathing. ชีวิตเขาอยู่ในจุดที่อยากจะตายแต่ผลสุดท้ายกูกลับได้เจอความหมายว่ามีดในมือคือสิ่งที่กูกำลังคิดผิด Reset mindset และยังคง make it better ยังคงเป็นงานให้กลายเป็นเงินเรื่อยๆจะมา together and factor มึงเอาแต่ใส่หน้ากากหุบปาก no matter what the word you say just take it back before I slap it back กูแตกแขนงในอักขระพยัญชนะสัมผัสประหลาดจะกอบประสาทและสอนว่าอย่าประมาทจดแสลงลงหน้ากระดาษไม่ได้เก่งฉกาจฉกรรจ์แต่กูแค่อยากจะทำทุกคนจะบอกไม่อยากจะฟังและโอสคูจะเหลือแค่กูที่อยากจะรัน กูบอกให้มึงจงวางใจเพราะกูไม่วางไม่รู้ดีว่าต้องเดินทางไกลกูใช้ใจนำทางกัดฟันยางร่างกายพร้อมเดินทางไม่สนว่าใครเดินนำหรือเดินตามเพราะกูแค่เดินไปตามใจเว้ย ยังเขียนเรื่องราวไปตามฝันกูมีบทเรียนคือความหลังและกูขับเคลื่อนด้วยความหวังกูวางผังหาเงินให้คนที่ตามหลังและรีบเลื่อนในสิ่งที่ต้องเผชิญทุกคนจะมาประสบวัดกูกูจะเดินอ่ะ คำดูถูกที่กูได้ยินมันทำให้กูล่ำชินชากูช่างทุกคำโกหกตลบตะแลงช่างแม่งคำนินทากูจุดไฟด้วยตัวกูเองไม่ต้องกินเหล้าหรือกินยากูยังต้องหาเงินล้านไปฝากแม่พร้อมใบปริญญาแล้วกูเชื่อว่าความหมายสำคัญกว่ารูปวาดเพลงกูไม่ได้เน้นที่คุณทรัพย์แต่กูโฟกัสที่คุณภาพวะ
โอเค ขออีกสักชุดหนึ่งได้ไหม ขออีกสักเพลง
ได้ครับ
ขออีกสัก สิบหก
เอ้ย เมื่อสิ้นเสียงพระสวดเหลือแต่ความสงบปนกับความสลดร่างที่อยู่ตรงหน้ายังนอนสงบสัจธรรมจึงถือบังเกิดกษัตริย์ประเสริฐอัตตาที่ถือกำเนิดอยู่ชั้นใดสุดท้ายแล้วเพียงกำเนิดเพื่อดำรงอยู่และดับไปเป็นสัจธรรมที่ยังคงอยู่และยืนยงฉันทำได้แค่ยืนปลงกับร่างของชายที่คืนลงและฉันจะเชื่อมโยงกับเรื่องที่ฉันจะเล่าทั้งหมดอาจจะน่าตลกแต่ความเป็นจริงที่มีกลับไม่ได้สวยมันก้อนกระหนกทั้งหน้าตลกที่หาเท่าไหร่ก็ยังไม่พอดีหาจนเกินตัวจนเกินความพอมีจะต้องมีบ้านมีรถมีลาภมียศมีเพื่อนมีพอจนเกินความพอดีเป็นอนัตตาที่ไม่มีคำว่าพอมีเพียงความตายที่สั่งให้พวกเราพอที ครับผม
โอเค มี พี ดี ในใจปะ
ก็มี เอ็ด ดี ครับกับ เฟดดี้ วีครับ
ขอมือหน่อย ขอบคุณมาก